สวัสดีนะคะ ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมเนาะคลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอ Pick a Deck นะคะ คนใหม่ๆเนาะที่จะเข้ามาหาคนโสดชาวธาตุลมนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคมนี้เนาะว่า จะมีลักษณะยังไงเนาะซึ่งธาตุลมนะคะ ที่ดูก็คือเป็นตามตะวันตกเนาะมีกองไพ่มาให้เลือกด้วยกันทั้งหมดสองกองนะคะ กองที่หนึ่งกับกองที่สอง แล้วแต่คุณนะคะว่าจะเลือกกองไหนเนาะเออซึ่ง คลิปนี้เป็นของธาตุลมนะคะ ขอให้ธาตุลมทำสมาธินะ แล้วก็นึกถึงตัวเองนะคะว่าเออว่าเดือนพฤษภาคมเนี้ยจะมีใครใหม่ๆเนาะเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรักบ้างไหม ถ้าเกิดว่าทำสมาธิได้แล้วเรียบร้อยเราไปเริ่มกันนะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือกองนี้ โอเค เรามาดูกันสำหรับธาตุลมนะคะ ที่เลือกกองแรกนะ ขออนุญาตดูชีวิตของคุณในเดือนพฤษภานี้นิดหนึ่งว่าชีวิตของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะสำหรับธาตุลมนะคะ ชีวิตธาตุลมเนาะที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ ในเดือนพฤษภานี้ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงมาดูกัน อืม ธาตุลมนะคะ ในเดือนพฤษภาคมจริงชีวิตของคุณค่อนข้างโอเคเนาะคือแอนมองว่าตัวคุณเองมีเสน่ห์มากเลยนะสำหรับธาตุลมนะคะไพ่ขึ้น High Priestess เนาะเซนส์และสัญชาตญาณของคุณค่อนข้างแม่นยำมากๆนะสำหรับธาตุลมนะคะ แล้วก็มองว่าในบางคนอ่ะอาจจะมีความสามารถพิเศษนะคะ ในเรื่องของการงานตรงนี้บางคนอาจจะแบบเป็นพวกเอ่อนัก creator เนาะสร้างงานศิลปะอะไรพวกนี้ซึ่งคุณสามารถหารายได้นะคะ จากงานตรงนี้ที่คุณทำบางคนอาจจะเป็นพ่อหมอแม่หมอก็ได้นะที่เข้ามาดูนะคะธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมแล้วคุณแบบสามารถเพิ่มรายได้หรือว่าเพิ่มเออเขาเรียกว่าเอ่อ connection นะคะเออจากสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์เนี่ยได้เนาะแล้วก็มองว่าตัวคุณเองน่าจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของงานเงินนะคะ หรือมีการตัดสินใจบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นตรงนี้เนาะเพราะเป็นเป็นไพ่ของ Death นะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตคุณเกิดขึ้นด้วยนะคะสำหรับธาตุลมคนโสดที่เลือกกองที่หนึ่งเนาะเป็นในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะนะเออบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาเนาะเพราะฉะนั้นให้คุณใช้จ่ายหรือว่า คือมันเป็นลักษณะที่คุณอาจจะมีสภาวะการตึงในเรื่องของแบบมันมีความตึงเครียดในเรื่องของการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใช้จ่ายให้คุณแบบคิดระมัดระวังให้ดีนะคะ ถามว่าเออธาตุลมที่เลือกกองนี้ถ้าคุณคิดจะลงทุนเนี่ยดีไหมยังไม่แนะนำเนาะเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่นะคะ จะต้องรอไปก่อนเนาะตรงนี้นะแต่แอนมองว่าคุณน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นซึ่งเด่นมากๆในเรื่องของการเงินนะคะ ตรงนี้มาดูกันว่าเราจะมีคนใหม่ๆเนาะเข้ามาหาธาตุลมไหมในเรื่องของความรักจริงๆสถานการณ์ของคุณก็มีโอกาสเนาะที่ อาจจะมีคนเก่าๆ ถ้าเกิดว่าธาตุลมคนไหนที่เลือกกองนี้คุณมีคนเก่านะ มีแฟนเก่า คนคุยเก่า มีโอกาสที่เขาเองอ่ะอยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณมีเสน่ห์เนาะในเดือนนี้นะคะ พฤษภาคมนี้เนาะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาแต่ว่าคือมีโอกาสที่ถ้าเกิดว่าเขาเองมีการกลับมาเนี่ย คุณกับเขาจะมีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันแน่นอนนะคะ ตรงนี้เนาะ มาดูกันว่า คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหานะคะ ชาวธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ ในปักนี้เนาะจะเป็นใคร มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาซึ่งคนนี้เป็นชาวราศีพฤษภได้เนาะบางคนเป็นพ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างมาได้นะคะไพ่ขึ้น Empress เนาะเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวเองใจดีใจบุญนะคะชอบช่วยเหลือคนอื่นมีโอกาสที่อาจจะเป็นคนไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่มีระยะทางระยะห่างจากคุณแบบนี้เข้ามาได้เนาะซึ่งคนนี้เขาจะเข้ามาแบบค่อนข้างปุบปับกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะแต่ว่าจะเป็นการเข้ามาในลักษณะที่อยากจะรู้จักทำความรู้จักอยากจะเป็นเพื่อนก่อนแบบนี้ได้นะคะซึ่งคุณกับเขามีโอกาสได้เจอกันผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์เนาะแต่ให้ระวังนะคะคนคนนี้ที่เข้ามาเนาะมีโอกาสที่ตัวเขาเองเนี่ยกับคนเก่าๆของเขาที่เขาแบบเคยคบเป็นแฟนด้วยหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์ด้วยตรงเนี้ยมีโอกาสที่ปัญหาระหว่างเขากับคนเก่าๆที่เขามีการเลิกลากันไปอ่ะมันยังเคลียร์กันไม่เรียบร้อยเนาะตรงนี้แต่แอนเห็นว่าคนนี้โสดนะคนนี้โสดนะคะแล้วก็ตัวเขาเองมีความสนใจอยากที่จะรู้จักคุณแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบจริงจังด้วยนะสำหรับคนนี้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทางหรือว่าเป็นลักษณะคนที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะเออแต่มีโอกาสที่คุณจะได้เจอกับเขาผ่านทางสื่อออนไลน์แล้วก็เขาจะมีการแบบติดต่อมาหาคุณหรือบางคนเจอกันผ่านเรื่องงานก็ได้เหมือนกันนะคะตรงนี้แต่มองว่าตัวเขาเองอ่ะค่อนข้างสนใจคุณคนที่เลือกกองนี้เนาะซึ่งไพ่บอกว่า wait waiting for นะคะคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆแอนมองว่าคนนี้ตัวเขาเองอ่ะ เอ่อค่อนข้างอยากที่จะรู้จักแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์กับคุณระดับหนึ่งเลยเนาะเพราะว่าเขามีความสนใจคุณมากๆนะคะตรงนี้เนาะเออมันมีความที่เขารู้สึกดีกับคุณอะแล้วก็รู้สึกคุยด้วยแล้วรู้สึกว่าเออคุณเป็นคนที่มีความน่าสนใจตรงนึงนะตรงนี้นะคะนะแต่ว่าเอ่ออาจจะเป็นตัวเขาอะคือถ้าเขาไม่ได้เพิ่งเลิกกับใครมาแล้วยังเคลียร์เคลียร์กันยังไม่เรียบร้อยอะก็เป็นปัญหาที่ตัว อีกคนนึงอะแหละเหมือนยังไม่ยอมจบกับเขาได้ด้วยเหมือนกันแต่มองว่าการที่เขาเข้ามาตรงนี้คุณสามารถคุยเล่นกับเขาได้นะคะเออคุยแบบขำๆสนุกสนุกอะไรเงี้ยไปก่อนได้เนาะมีโอกาสในบางคนได้เจอกันผ่านเรื่องงานจริงๆเนาะเพราะว่ามันเป็นไพ่หกเหรียญนะคะก็สามไม้อาจจะแบบได้คุยกันได้ดีลกันเนาะในเรื่องผลประโยชน์บางอย่างตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะที่เลือกกองแรกนะเราไปต่อกันสำหรับธาตุลมนะคะที่เลือก กองที่สองนะว่าความรักคนโสดนะคะของธาตุลมที่เลือกกองที่สองเนาะในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณเนาะในเรื่องของความรักนะคะว่าเขาจะเป็นใครสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเนาะก็คือกองนี้นะคะมาดูการสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะว่าคนใหม่ๆนะที่จะเข้ามาหาคุณนะคะในเรื่องของความรักเนาะคนนี้เขาจะเป็นใครขออนุญาตดูตัวตนของธาตุลมที่เลือกกองที่สองนิดนึงในเดือนพฤษภาคมนี้เนาะว่าชีวิตของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะมาดูกันในเดือนพฤษภาเนาะชีวิตของธาตุลมนะคะที่เลือกกองที่สองเนาะคนโสด สิบดาบนะคะบางคนระวังเรื่องการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะปวดหลังบางคนเข้าโรงพยาบาลนะตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะเออมันมีมีโอกาสเนาะที่อาจจะเออเขาเรียกว่า พักผ่อนไม่พอมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะคะเออแย่สุดก็คือเข้าโรงพยาบาลเนาะหาคุณหมอไปเลยนะคะพักกันยาวๆเลยนะตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาสิบดาบสี่ดาบเนาะบางคนเป็นลักษณะที่อาจจะเจ็บป่วยแล้วนอนอยู่บ้านก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดธาตุลมคุณทำงานหนักนะเอออยากให้คุณพักผ่อนนิดหนึ่งนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองเพราะมีโอกาสที่คุณจะไม่สบายนะตรงนี้เนาะอืมแล้วก็มองว่าเรื่องการเงินของธาตุลมอ่ะที่เลือกกองเนี้ยตัวคุณเองอ่ะน่าจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างเงินนะคะจากการที่คุณทำปกตินี่แหละได้เนาะแล้วก็เป็นลักษณะที่ในบางคนอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการลงทุนบางอย่างในเรื่องของงานได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่ถามว่ามันมันโอเคพอไหมในการที่จะลงทุนด้วยลักษณะกายภาพของคุณหรือแม้กระทั่งสุขภาพของคุณมันยังไม่เอื้ออำนวยนะคะเพราะฉะนั้นยังไม่แนะนำนะคะในเรื่องของการลงทุนนะในเรื่องบางอย่างที่คุณอาจจะคิดอยากจะทำอยู่นะสำหรับธาตุลมนะคะที่เลือกกองนี้แล้วก็ระวังนะคะในเรื่องของอีโก้ระวังในเรื่องของความดื้ออยากเอาชนะบางอย่างเนาะที่จะทำให้มีปัญหาอุปสรรคหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกัน เกี่ยวกับคนในบ้านก็ได้นะเออมีโอกาสที่ธาตุลมนะคะให้ระวังเรื่องคำพูดเนาะเออคุณอาจจะมีการทะเลาะกันกับพี่น้องกับพ่อคุณแม่อาจจะมีปากเสียงอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ด้วยนะตรงนี้ที่ขึ้นมาแล้วแบบเออเอาชนะไม่ยอมกันสักทีประมาณนี้ได้นะคะจากการพูดคุยหรือแม้กระทั่งกับเพื่อนร่วมงานเองก็ได้เนาะตรงนี้นะเอออาจจะแบบคุณอาจจะมีความมั่นใจบางอย่างแล้วก็เออมีการพูดบางอย่างที่ตรงเกินไปแล้วทำให้มีความขัดแย้งกันกับคนในที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันธาตุลมนะคะที่เลือกกองนี้เพราะฉะนั้นให้คุณดูแลสุขภาพแล้วก็ ระวังในเรื่องของคำพูดแล้วก็ความคิดความมั่นใจของตัวเองนิดนึงนะสำหรับธาตุลมมาดูกันแล้วก็เออระวังในเรื่องของของมีคมด้วยนะคะตรงนี้บางคนน่ะถึงขั้นป่วยหนักถึงขั้นแบบผ่าตัดเลยนะอืมบางคนนะคะแล้วก็อืมระวังในเรื่องของของมีคมบางคนมีโอกาสที่อาจจะมีสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องฟันเข้ามาด้วยนะเออถอนฟันอุดฟันขูดหินปูนอะไรเงี้ยได้นะมาดูกันว่าความรักคนโสดนะคะธาตุลมเนาะ ที่เลือกกองที่สองนะคะนะเออว่าเดือนพฤษภาคมนี้คนใหม่ๆที่จะเข้ามาหาคุณในเรื่องของความรักเนี่ยเขาเป็นใครเนาะแปดไม้ก็มา มีโอกาสเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนู Emperor นะเอออาจจะเป็นตาชาวต่างชาติต่างภาษาเป็นราศีเมษราศีพฤษภได้นะคะตรงนี้โหมาผ่านเรื่องงานนะอืมค่อนข้างเด่นว่ามาผ่านเรื่องการงานนะคะตรงนี้เนาะเออตัวเขาเองอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณห้าปีขึ้นไปมีความเป็นผู้ใหญ่มีอีโก้มั่นใจในตัวเองเป็นคนที่มีภาวะเป็นผู้นำสูงบ้างงานฉลาดนะคะภูมิปัญญาเนาะอาจจะแบบเรียนมาสูงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะเป็นอาชีพแบบเอ่อ ครูบาอาจารย์แพทย์พยาบาลเป็นนักธุรกิจ แบบเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจส่วนตัวของเขานำเข้าส่งออกต่างประเทศก็ได้หรือเขาเรียกว่าเป็นแบบพวกข้าราชการอะทหารตำรวจที่มียศสูงๆมีคนแบบนำหน้าถือตาประมาณเนี้ยเข้ามาด้วยนะคะซึ่งเด่นมากว่าอาจจะเข้ามาในเรื่องของการงานหรือการเรียนตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็มองว่าตัวเขาเองแบบจะพยายามมากๆนะในการที่เข้าหาทำความรู้จักหรือว่าอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนโสดธาตุลมนะคะตรงนี้เนาะได้หรืออีกกรณีนึงนะสำหรับธาตุลมคือถ้าไม่ได้มีคนเข้ามา ก็มีโอกาสที่เป็นตัวคุณเองนะคะไม่ได้เปิดใจให้ใครเนาะเพราะคุณน่าจะค่อนข้างยุ่งในเรื่องของงานนะตรงนี้คือเป็นพลังงานของธาตุลมที่เลือกกองเนี้ยคือคุณไม่มีเวลาในการหาคู่เลยคือเป็นพลังงานที่คุณงานเยอะงานยุ่งมากบางคนเป็นระดับหัวหน้าเป็นเฮดต้องเอ่อดูแลลูกน้องหรือว่ามีเขาเรียกว่าหน้าที่ความรับผิดชอบหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องจัดการบางคนเป็นที่ปรึกษาประมาณนี้แล้วมันทำให้คุณแบบงานเยอะมากนะคะจนไม่มีเวลาในการที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ต่อให้มีคนเข้ามาคุณก็ ยังไม่พร้อมในการที่จะไปแบบสานความสัมพันธ์ก็มีโอกาสที่ธาตุลมก็อาจจะไม่ได้มีใครเข้ามาก็ได้แต่เป็นพลังงานของคุณเองที่แบบยุ่งวุ่นวายมากอยู่กับเรื่องงานนะคะบางคนแบบทำหลายงานอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมให้คุณทำต้องพยายามทำต่อหรือต้องพยายามต่อสู้บางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็เป็นปัญหาที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของธุรกิจเข้ามาแล้วคุณแบบพยายามหรือบางคนมีการขยายในเรื่องของธุรกิจแล้วแบบต้องต่อสู้ในการที่จะปรับระบบธุรกิจนั้นให้มันดีขึ้นประมาณนี้ก็มีโอกาสที่คุณจะไป ยุ่งวุ่นวายอยู่กับเรื่องงานนะคะ เพราะแปดไม้ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบงานเข้าเยอะมาก บางคนแบบขยายกิจการอะไรประมาณนี้ก็เป็นได้เหมือนกันเนาะ อาจจะไม่ได้มีคนเข้ามาเลยก็ได้ แต่ว่าเป็นพลังงานของคุณเองที่ยุ่งวุ่นวายนะคะสำหรับธาตุลมเนาะ ก็มองได้สองกรณีนะคะ มาดูกันว่าไพ่นางฟ้ามีคำแนะนำอะไรนะคะ ให้กับธาตุลมเนาะ คนที่เลือกกองนี้ pay attention to the red flag นะคะ reconciliation เนาะ แล้วก็ retreat ธาตุลมบางคนเหมือนที่บอกเลยคือไพ่คุณอ่ะเป็นไพ่ของพลังงานที่ต้องกลับมาดูแลตัวเองเนาะกลับมาเยียวยาจิตใจตัวเอง คนที่เลือกกองนี้มีโอกาสที่จะป่วยสูง เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องพักผ่อนนะคะ ตรงนี้นะได้เนาะแล้วก็ไพ่ pay attention to the red flag จริงๆอ่ะไพ่นางฟ้าที่ขึ้นมาแอนเห็นว่ามันไม่ค่อยเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์เท่าไหร่เนาะแต่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวคุณเองนะคะ ตรงนี้เนาะที่ไพ่บอกว่าให้ระมัดระวังเนาะปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้กับคุณนะคะ เด่นๆเลยคือในเรื่องของสุขภาพนะคะ ตรงนี้เนาะที่ขึ้นมานะเออเพราะฉะนั้นให้ระวังนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมาเป็นสัญญาณเตือนนะให้คุณได้ป้องกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทำงานหนักหักโหมหาเวลาพักผ่อนนะคะ ระวังในเรื่องของคำพูดการติดต่อเจรจาสื่อสารกับผู้คนแล้วก็ความมั่นใจในตัวเองมากเกินไปในบางเรื่อง ตรงนี้ซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ ก็ให้ระวังเนาะแล้วก็ถ้าลมนะคะเออไพ่บอกว่า retreat บางคนน่ะถ้าสิบดาบตรงนี้ไม่ได้เป็นเรื่องของสุขภาพของคุณน่ะอาจจะเป็นสภาวะที่ตัวคุณเองอ่ะ ผ่านประสบการณ์ชีวิตในเรื่องของความรักมาเยอะมากๆก็ได้ แล้วมันเป็นสภาวะที่คุณเจ็บหนักมาและอยากจะพักผ่อนอยู่ มันก็เลยเป็นช่วงเวลาที่คุณอยากจะพักผ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าธาตุลมบางคนที่ไม่ได้มีคนเข้ามาเลยอ่ะเป็นเพราะคุณเพิ่งเจ็บมาแล้วอยากจะพัก ต่อให้มีคนอยากจะเข้ามาคุยกับคุณแต่คุณก็ไม่ได้สนใจ ตรงนี้เพราะว่าคุณรู้สึกว่าไม่อยากจะไปเกี่ยวข้องนะคะ กับใครก็ตามที่เข้ามานะคะ มันก็เลยทำให้คุณอยู่ในช่วงระยะเวลาของการพักได้ด้วยเช่นกันสำหรับธาตุลมที่เลือกกองที่สองนี้นะคะ ยังไงก็ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรก็เป็นกำลังใจให้นะสำหรับธาตุลมเรื่องกองนี้นะคะ ให้ดูแลสุขภาพพักผ่อนนะคะ อยู่กับตัวเองก่อนเนาะแล้วก็งานหนักงานเยอะก็อาจจะต้องแบ่งเวลาเพื่อสุขภาพบ้างนะคะนะจบไปแล้วเนาะสำหรับธาตุลมคนโสดนะคะ เราไปเจอกันใหม่เนาะเดือนหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย